เองต้องซูม
นั่นไงเข้าไปแล้วป้า มันตกใจมันเข้าไปแล้วเมื่อกี้
ยังไงยังอยู่แหละหน้า
เอาถ่ายไหม เขาจะส่งให้
เองต้องซูมนี่
โอ้โห ไม่มองไม่เห็น
ไฟเหลืองออกเลยไฟเหลืองอ่ะ
เอาไปขายยาสนิทพอละ
กลัวแต่แม่ไปพูดน่ะ
พูดแม่พูดขนาดเขาคุย
เอาป้าขันห้าทำไมไม่ไปวางอ่ะ
จบ ต้องสวดก่อนบอกหรือวาง
ก็นะโมตัสสะ สามรอบเลยเนาะแล้วก็ขันห้า ไม่แกะออกหรอไม่แกะ
มันจะก่อนแกแล้ว
เดี๋ยวเปียก
หย่อนเลยเด้อ
อย่าเพิ่งหย่อนว่ะสวดสิค่อยหย่อนเลยเนาะ
อย่าเพิ่งขอ
บอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
นี่อัดแล้วด้วย โอ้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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะไรกัด อะไรตอดอ่ะ ฮะ ยังอยู่ด้วยนะ
สมเยียบเอาไปปุดหนี้
สามตัวเต็งๆเด้
โอ้ยเมียนซีเมียนโจ
อ ป้าขอยัง
ขอแล้ว พนมขอแล้วเหรอ
นี่ป้าเห็นขาด้วยอ่ะ เอาถ่าย
เริ่มเลย ใส่เยอะไป
ใช่หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเลยแหละป้าเนี่ยนะ